สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ และคลิปนี้เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปอัปเดตรอกหยดน้ำกันนะครับ ซึ่งเป็นรอกหยดน้ำรุ่นใหม่ที่ออกวางจำหน่ายประจำปี 2025 อย่างเป็นทางการ กับคลิปนี้ครับ 10 อันดับรอกหยดน้ำออกใหม่ประจำปี 2025 บอกได้เลยว่ามีแต่รอกสวยๆ น่าใช้งานทั้งนั้นเลยครับ โดยจะเรียงลำดับจากราคาน้อยสุดไปยังราคามากสุดครับ ดูคลิปนี้ให้จบแล้วจะถูกใจกันอย่างแน่นอนนะครับ ก่อนไปรับชมรบกวนเพื่อนๆ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ พร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ อันดับที่ 10 รอกหยดน้ำ WEEBASS Hybrid เวอร์ชัน2หลังจากที่ประสบความสำเร็จกับ WEEBASS Hybrid เวอร์ชัน1 ทาง WEEBASS จึงผลิตรอกรุ่น Hybrid เวอร์ชัน2 ออกมา ซึ่งเป็นรอกหยดน้ำที่มีราคาย่อมเยา มีสีสันสวยสะดุดตา บอดี้ผลิตจากวัสดุกราไฟต์แข็งแรงทนทาน น้ำหนักเบา ระบบขับเคลื่อนชุดเฟืองภายในมีความแข็งแรง จึงทำให้สามารถต่อกรกับเหล่านักล่าใต้น้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งยังอัดแน่นไปด้วยชุดเบรกที่ทรงพลัง และรอกตัวนี้ยังมีคลิกเสียงปลาลากช่วยเพิ่มอรรถรสในการอัดปลามากยิ่งขึ้น spool โลหะ แขนหมุนเป็นโลหะ knob แต่งสีขาวสุดสวย ระบบหน่วงแม่เหล็ก จำนวนลูกปืน 5+1 ตลับ อัตราทดรอบอยู่ที่ 7.7 ต่อ 1 กำลังเบรก 5 กิโลกรัม น้ำหนักรอกอยู่ที่ 153 กรัม มีทั้งแบบหมุนซ้ายและหมุนขวา ราคาประมาณ 590 บาทครับ อันดับที่ 9 รอกหยดน้ำ WEEBASS OMISE เวอร์ชัน3หลังจากที่ประสบความสำเร็จจาก WEEBASS OMISE เวอร์ชัน1 และ 2 ทาง WEEBASS จึงผลิตรอกรุ่น OMISE เวอร์ชัน3 ออกมาติดๆ โดยมีการพัฒนาคุณภาพมากยิ่งขึ้น guideline ทรง diamond ลดแรงเสียดทานของสาย ตีได้ไกลลื่นไม่มีสะดุด ชุดเฟืองอลูมิเนียมแข็งแรงทนทานใช้งานได้อย่างต่อเนื่อง ทนต่อการกัดกร่อน ระบบหน่วงสามารถปรับการตีได้อย่างละเอียด ลดโอกาสสายฟู่ เหมาะสำหรับการตีเหยื่อที่ต้องการความเร็ว เช่นเหยื่อปลายาง เหยื่อ micro jig และรอกตัวนี้ยังมีคลิกเสียงปลาลาก ช่วยเพิ่มอรรถรสในการอัดปลามากยิ่งขึ้น ระบบเฟืองเป็นแบบอลูมิเนียม spool โลหะ แขนหมุนโลหะ ระบบหน่วงแม่เหล็ก จำนวนลูกปืน 4+1 ตลับ อัตราทดรอบอยู่ที่ 7.1 ต่อ 1 กำลังเบรก 7 กิโลกรัม น้ำหนักรอก 158 กรัม มีตั้งแบบหมุนซ้ายและหมุนขวา ราคาประมาณ 650 บาทครับ อันดับที่ 8 รอกหยดน้ำ Wolf Monster รอกหยดน้ำ Wolf Monster มาในโทนสีบรอนซ์ดีไซน์สวยหัวจรดท้าย ตอบสนองความต้องการของนักตกปลาขั้นสูงสุดด้วยพละกำลังที่เพิ่มขึ้น แม่นยำมากขึ้น และมีสมรรถนะที่ดีที่สุด น้ำหนักเบาและทนทานให้ผลตอบสนองการใช้งานที่ดี และรอกตัวนี้ยังมีคลิกเสียงปลาลากช่วยเพิ่มอรรถรสในการอัดปลามากยิ่งขึ้น ระบบเฟืองเป็นทองเหลือง spool โลหะ แขนหมุนโลหะ knob ยางจับถนัดมือ ระบบหน่วงเป็นแบบแม่เหล็กจำนวนลูกปืน 7 ตลับ อัตราทดรอบอยู่ที่ 7.2 ต่อ 1 กำลังเบรก 8 กิโลกรัม มีทั้งแบบหมุนซ้ายและหมุนขวา ราคาประมาณ 690 บาทครับ อันดับที่ 7 รอกหยดน้ำ Bison Blue Core รอกหยดน้ำ Bison Blue Core มาในโทนสีดำตัดกับ spool สีแดงสวยดุดัน ดูดีมีสไตล์ โดยใช้โครงสร้างกาไฟจึงทำให้รอกมีน้ำหนักเบา ตีไกลไหลลื่น control สายได้ดี ส่งเหยื่อได้แม่นยำมากขึ้น และมีสมรรถนะที่ดีที่สุด และรอกตัวนี้ยังมีคลิกเสียงปลาลากช่วยเพิ่มอรรถรสในการอัดปลามากยิ่งขึ้น spool เป็นโลหะ แขนหมุนโลหะ knob ยางจับถนัดมือ knob มีให้เลือก2สีคือ สีแดงและสีดำ ระบบหน่วงเป็นแบบแม่เหล็กจำนวนลูกปืน5+1 ตลับอัตราทดรอบอยู่ที่ 7.1 ต่อ 1 กำลังเบรก 7.5 กิโลกรัม น้ำหนักรอกอยู่ที่ 190 กรัม มีทั้งแบบหมุนซ้ายและหมุนขวา ราคาประมาณ 850 บาทครับ อันดับที่ 6 รอกหยดน้ำ Bison Spider Extreme รอกหยดน้ำ Bison Spider Extreme เป็นรอก bait หยดน้ำสเปคเทพราคาประหยัด Bison Spider Extreme เร็วแรงเบรกโหด เอาไว้ไล่ล่าของใหญ่ รอกหมุนลื่นด้วยตลับลูกปืน NMB ชุดแต่ง Spider สีดำแดงหล่อเท่ไม่เกรงใจใคร body อลูมิเนียมทำให้รอกมีความแข็งแรงและทนทาน และรอกตัวนี้ยังมีคลิกเสียงปลาลากช่วยเพิ่มอรรถรสในการอัดปลามากยิ่งขึ้น ระบบเฟืองทองเหลือง spool โลหะ แขนหมุนโลหะ knob คาร์บอนแท้สวยงาม ระบบหน่วงแม่เหล็กจำนวนลูกปืน5+1 ตลับ อัตราทดรอบอยู่ที่ 7.3 ต่อ 1 กำลังเบรก 8 กิโลกรัม มีทั้งแบบหมุนซ้ายและหมุนขวา ราคาประมาณ 1,250 บาทครับ อันดับที่ 5 รอกหยดน้ำ Pioneer Ninja รอกหยดน้ำ Pioneer Ninja มาในโทนสีแดงโดนใจ สุดยอดรอกหยดน้ำตีเหยื่อปลอมที่สเปคจัดเต็มที่สุด มาพร้อมด้วยลูกปืนเซรามิก ลื่นดีตีไกล control สายได้ดี ส่งเหยื่อได้แม่นยำมากขึ้น ตอบสนองความต้องการของนักตกปลา และมีสมรรถนะที่ดีที่สุด knob แต่งอลูมิเนียม anodize สี two-tone แดงตัดสีทองสุดเท่ เบรกหนักและ smooth ด้วยผ้าเบรกคาร์บอน XTD และรอกตัวนี้ยังมีคลิกเสียงปลาลาก ช่วยเพิ่มอรรถรสในการอัดปลามากยิ่งขึ้น ระบบเฟืองทองเหลือง spool โลหะ แขนหมุนโลหะ knob แต่งสุดเท่สวยงาม ระบบหน่วงเป็นแบบแม่เหล็ก จำนวนลูกปืน6+1 ตลับ อัตราทดรอบอยู่ที่ 7.0 ต่อ 1 กำลังเบรก 6 กิโลกรัม น้ำหนักรอก 213 กรัม มีทั้งแบบหมุนซ้ายและหมุนขวา ราคาประมาณ 1,290 บาทครับ อันดับที่ 4 รอกหยดน้ำ WEEBASS M9 รอกหยดน้ำ WEEBASS M9 ถือว่าเป็นการออกแบบมาในสไตล์หรูหราและแฝงไปด้วยความดุดัน และที่สำคัญรอกตัวนี้ถูกอัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีและการใช้วัสดุที่มีคุณภาพดีทำให้รอกมีความแข็งแกร่งและน้ำหนักเบา ระบบหน่วงเป็นแบบแม่เหล็ก WS แบบถ้วย ปรับได้ 3 ระดับ และรอกตัวนี้ยังมีคลิกเสียงปลาลาก ช่วยเพิ่มอรรถรสในการอัดปลามากยิ่งขึ้น ระบบเฟือง Hyper Gear ผลิตจากอลูมิเนียมอากาศยาน 7075 แขนหมุนโลหะ ระบบหน่วงเป็นแบบแม่เหล็ก จำนวนลูกปืน 10+1 ตลับ อัตราทดรอบอยู่ที่ 7.2 ต่อ 1 กำลังเบรก 5 กิโลกรัม น้ำหนักรอก 134 กรัม มีทั้งแบบหมุนซ้ายและหมุนขวา ราคาประมาณ 1,290 บาทครับ อันดับที่ 3 รอกหยดน้ำ BOSS JEDI รอกหยดน้ำ BOSS JEDI สีใหม่ล่าสุด รอกคุณภาพดี ดีไซน์สวย ลื่นดีตีไกล ครอบคลุมงานตีเหยื่อปลอมทั้งหมดมาพร้อมสเปคที่จัดเต็ม ตอบสนองความต้องการของนักตกปลา และมีสมรรถนะที่ดีที่สุด เบรกหนักและ smooth ด้วยผ้าเบรกคาร์บอนถึง 4 ชั้น และรอกตัวนี้ยังมีคลิกเสียงปลาลาก ช่วยเพิ่มอรรถรสในการอัดปลามากยิ่งขึ้น ระบบเฟืองเป็นแบบทองเหลือง spool โลหะ แขนหมุนโลหะ knob ยางจับกระชับมือ ระบบหน่วงเป็นแบบแม่เหล็กจำนวนลูกปืน 11+1 ตลับ อัตราทดรอบอยู่ที่ 7.3 ต่อ 1 กำลังเบรก 8 กิโลกรัม น้ำหนักรอก 195 กรัม มีทั้งแบบหมุนซ้ายและหมุนขวา ราคาประมาณ 1,290 บาทครับ อันดับที่ 2 รอกหยดน้ำ G-Max กัปตัน รอกหยดน้ำ G-Max กัปตัน ปรับเปลี่ยนโฉมใหม่ พร้อมทั้งแถมฟรีกระเป๋าและ spool 1 ลูก body มาในโทนสีเทาเมทัลลิกเคลือบกากเพชรสวยงาม แขนคาร์บอน knob แต่งสีสันสวยงามมาก Star Deck ใช้วัสดุคาร์บอนน้ำหนักเบา ตัวลายไกด์ใช้วัสดุทองเหลือง ลื่น smooth ส่งสายได้ไกลขึ้น ระบบเบรกใช้ผ้าเบรก HT 100 ถึง 4 ชั้น เบรกเหนียวแน่นหนึบ และรอกตัวนี้ยังมีคลิกเสียงปลาลาก ช่วยเพิ่มอรรถรสในการอัดปลามากยิ่งขึ้นจำนวนลูกปืน 11+1 ตลับ อัตราทดรอบอยู่ที่ 7.3 ต่อ 1 กำลังเบรก 6 กิโลกรัม น้ำหนักรอกอยู่ที่ 190 กรัม มีทั้งแบบหมุนซ้ายและหมุนขวา ราคาประมาณ 2,000 บาทครับ อันดับที่ 1 รอกหยดน้ำ Daiwa Tatula SVTW รอกหยดน้ำ Daiwa Tatula SVTW รุ่นใหม่ปี 2025 เป็นรอกที่พิเศษมากเพราะเปิดตัวในวันครบรอบ 10 ปีทาทูล่า โดยมีการปรับปรุงให้มีความแข็งแกร่งและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น มาพร้อมระบบ Hyperdrive Digi Gear ประสิทธิภาพที่ทำให้มีความแข็งแรงและมีความรู้สึกในการหมุนที่เพิ่มขึ้น คุ้มค่าด้วยระบบ T-Wing System ใหม่ล่าสุด spool SV ช่วยให้การตีเหยื่อออกไปง่ายดายผู้ใช้สามารถสัมผัสกับประสิทธิภาพการตีไกลโดยที่ไม่ต้องใช้แรงเยอะจำนวนลูกปืน 7+1 ตลับ อัตราทดรอบมีให้เลือก 3 แบบคือ 6.3 ต่อ 1 7.1 ต่อ 1 8.1 ต่อ 1 กำลังเบรก 5 กิโลกรัม น้ำหนักรอก 195 กรัม มีทั้งแบบหมุนซ้ายและหมุนขวา ราคาประมาณ 6,900 บาทครับ และทั้งหมดนี่คือ 10 อันดับรอกหยดน้ำออกใหม่ประจำปี 2025 บอกได้เลยว่ามีแต่รอกสวยๆ น่าใช้ทั้งนั้นเลยนะครับ โดยจะเรียงลำดับจากราคาน้อยสุดไปยังราคามากสุดนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจแอดได้แปะลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้แนวทางสำหรับเพื่อนๆกันได้นะครับ ก่อนจากกันไปรบกวนเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ